ครับวันนี้ก็มาที่ซุ้มนะครับน้ำตาลโตนดของเมืองเพชรนะครับจะเห็นนะว่า ลักษณะมีหลาย ผลิตภัณฑ์นะจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นเป็นน้ำตาล แว่นนะครับเราจะเป็นขนมนะครับหรือว่าเป็นของเชื่อมต่างๆนะครับก็เห็นว่าของเมืองเพชรก็มีครับราคาย่อมเยาครับจากหกสิบบาทเหลือห้าสิบบาทก็มีนะครับถ้าเป็นน้ำก็น้ำสดนะครับน้ำตลาดน้ำตาลสดนะครับจากห้าสิบบาทเหลือยี่สิบบาทนะครับก็ ผลิตภัณฑ์มาจากเมืองเพชรเยอะแยะนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นขนมนะครับเยอะแยะนะครับขนมส่วนขนม ก็เหลืออีกนะครับหลายวันอีกนะครับที่ งานจะเลิกนะครับแต่ว่า สามารถไปได้ทั่วนะครับธงฟ้าไปราคาประหยัดนะครับทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์ตาไก่ผลิตภัณฑ์มิลานินก็มีนะครับเยอะแยะ ราคาธงฟ้าราคาประหยัดนะครับสามารถมาซื้อได้ที่ในงาน นครนครศรีธรรมราชนะครับ ก็คือว่าราคาไม่แพงครับที่งานนี้นะครับโดยเฉพาะเรือธงฟ้านะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะครับหาซื้อได้นะครับ ผลิตภัณฑ์เกษตรก็มีนะครับ เครื่องกรองน้ำก็มีนะครับ ปัจจัยก็มีนะครับปัจจัยมาตรฐานนะครับ